คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมไม่น้อยนะที่มีปัญหา และบอกว่าคนในครอบครัว โดนทำของทำเสน่ห์และอยากได้วิธีถอน อันนั้น มีคอมเมนต์เข้ามาก็ไม่น้อยนะครับ แต่การจะไปให้ตัดสินว่าโดนทำโดนของเสร็จทั้งหมดนั้น ผู้เล่าเองก็คงจะ ไม่ขอสรุปใดๆนะเพราะว่าเราไม่เห็นเหตุการณ์ แต่ว่าถ้าอยากได้วิธีถอนหรืออยากรู้ว่าควรทำยังไง ผู้เราก็จะพอมีวิธีมาเล่าสู่กันฟัง นะแต่ถ้า ท่านใด ไม่ค่อยถนัดหรือไม่ค่อยเข้าใจ แนะนำว่าให้ปรึกษาผู้รู้นะครับเช่น พระใกล้วัดหรือ ผู้ที่เก่งด้าน วิชาอาคมนะครับ เพราะเอาจริงๆการถอนเนี่ยผู้เราเองก็ไม่ทราบทั้งหมดหรอกครับ เพราะผู้ที่เคยให้ข้อมูลท่านก็ได้ ละจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ท่านเคยบอกเอาไว้ว่าการแก้คุณไสยที่ถูกหลักควรต้องปรึกษาผู้ที่ แก่กล้าวิชาอาคม พูดง่ายๆก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆไปแล้วก็ ถนัดในเรื่องใดนะ เขา ก็พูดง่ายๆว่าก็คือภาษา ภาคกลางเขาจะเรียกว่า หมอผีนะฮะ แถวบ้านเราก็อาจจะเรียกว่าหมอธรรมนะครับ จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะ แต่ว่าบางส่วนนะครับเท่าที่เคยได้ยินนะ บางเหตุการณ์ในชีวิตก็ปานกับเจอแสงสว่างเมื่อเข้าหาพระนะ เมื่อเข้าหาพระให้พระช่วยนะพระที่มีฌานบารมีนะ ผู้ที่ มีศีลมีธรรม บวชด้วยกัน ครบนะปฏิบัติตน ได้ถูกได้ควรนะ บำเพ็ญเพียรจนบังเกิดฌานบารมีท่านจะช่วยปัดเป่ารดน้ำมนต์ขับไล่สิ่งอัปมงคลให้พ้นไปจากชีวิตนี้ก็มีไม่น้อยนะครับ พวกเราจึงแนะนำว่าให้ควรปรึกษา พระสงฆ์ที่อยู่ ใกล้ตัว มากที่สุดนะอย่างน้อยท่านก็อาจจะแนะนำให้เราไป ชี้ช่องทางให้เราได้ถูกทางอีกทีหนึ่งก็เป็นได้นะ ครูบาอาจารย์ท่านก็เคยบอกว่าถ้าโดนเสน่ห์ยาแฝดให้ทำน้ำมนต์แล้วท่องด้วยมนต์นี้นะ แล้วอาถรรพ์จะหายไป แต่ก่อนจะท่องเราก็ควรยกขันธ์ห้าทำพิธีอัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนะหรือก็พูดง่ายๆว่าก็ต้องอัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาสถิตนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ไป บางคนบอกอยู่นึกท่องก็ท่องอันนั้นไม่ใช่นะต้องมีการตั้งนะโมสามจบมีการไหว้ครูกันถูกหลักถูกวิธีนะครับถึงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ควรนะ คาถานี้ก็จะเรียกว่าคาถาแก้ คุณไสย แก้เสน่ห์ พูดง่ายๆก็คือ แก้เสน่ห์ยาแฝดนะครับอันนี้คือ จะใช้อีกศัพท์หนึ่งว่าถอนเสน่ห์ยาแฝดก็ใช่นะครับก็คืออันเดียวกัน คาถามีอยู่ว่า นะมัสสิตาดา ติโลกนาตัง มะนาปะกะเปสุอาคโต ปัญจปะทุมังทิสวานะโมพุทธายะ วันทติ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ผู้รู้เคยบอกเอาไว้ว่าบริกรรมคาถานี้กับน้ำเปล่า หรือเหล้าขาวนะถ้าโดนงูกัดนะให้เสกเป่าตรงที่แผลที่งูกัดนะครับอันนี้ก็สามารถ สกัดพิษงูได้ว่างั้นนะครับรักษาแผลที่งูกัดได้อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อแล้วก็คนโบราณเคยใช้วิธีนี้กันมาก่อน ที่จะมีสมัยที่ก่อนที่เซรุ่มจะเกิดว่างั้นนะครับ ผู้เล่าเองก็รับฟังมาอีกทีหนึ่ง อย่างไรก็ดี ท่านผู้ชมก็ควรจะใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ หรือคาถานี้เนี่ยถ้าจะออกจากบ้านจะภาวนาป้องกันศัตราวุธ ทั้งหมดทั้งมวลหรือผู้ที่คิดร้ายกับเราได้เนี่ยป้องกันศัตราวุธจากผู้ที่คิดร้ายกับเราได้นะครับ หรือหากคนในครอบครัวต้องสงสัยว่า โดนอาถรรพ์ลึกลับโดนผีร้ายครอบงำหรือโดนทำเสน่ห์ท่านว่าให้ทำน้ำมนต์บริกรรมเสกด้วยบทคาถานี้นะครับ จะอาบหรือลดก็ได้นะ ถ้าเจ้าตัวคนที่โดนของโดนอาถรรพ์นั้นเขาไม่รู้ตัว คนรอบข้างคนที่อยู่ใกล้นั้นก็แอบให้เขากินก็ได้อันนี้ก็คือ เป็นตัวช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ บทนี้เป็นบทคาถาถอนพิษคุณไสย นี่เป็นอีกบทคาถาหนึ่งที่ควรศึกษาเอาไว้เพื่อช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นนะครับ ในการขับถอนอาคมทั้งหมดทั้งมวล หรือทั้งคุณผีคุณคน หรือแม้แต่เสน่ห์ยาแฝดฝังรูปฝังรอยถอดถอนได้ชะงักท่านว่านะครับ ในตำราบอกเอาไว้ว่านะครับ และก็ผู้รู้ก็เคยเล่าตรงกันว่า ใครที่โดนแนวเสน่ห์ยาแฝดหรือลักษณะของฝังรูปฝังรอยนะครับ โดนทำเสน่ห์ในลักษณะนี้ บทคาถานี้ช่วยได้ชะงักเลย ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ท่านก็บอกอีกว่าถือเป็นอีกสุดยอดวิชาที่ว่าถอนอาถรรพ์ หลายๆครูบาอาจารย์ท่านใช้มาก่อนหน้านี้นะครับ บทบริกรรมมีอยู่ว่า สมุหะเนยะ สมุหะคติ สมุหะคโต สีมาคตัง พัทธเสมายัง สมุหะนิตโพ เอวังเอหิ ณเคลื่อนโมคลอน พุทถอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อนหลุดลอย พระอิติปิโสถอดนะครับสำหรับบทคาถานี้นะตำราบอกว่ามีคุณมหาศาลขับไล่เสนียดจันไรกดขี่ผีขโมดทั้ง12จำพวกนะเป็นมหามงคลแก่ผู้สวดอย่างล้นพ้น บทคาถามีอยู่ว่า อิปิภวาละสัมสัมโท ชาละสัมโนคโลวิอะ ตะปุสมะละสัทเทมะ สาพุทธวาติคะโทนัง นุตวถาธิสาธรรมลิโล นุททูกโต สุปันนะจะ วิพุทธมาหังอะคะโสติ ตำราว่าเอาไว้หากท่านใดบริกรรมทั้งเช้าค่ำและเที่ยงคืน ชีวิตไม่รู้จักคำว่าอดอยาก ชีวิตมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืนนะครับ หากบริกรรมคาถานี้ปลุกเสกหมอนก่อนนอนหรือก่อนเข้านอน ศัตรูคู่อาฆาตที่หมายจะเข้าทำร้ายเราตอนที่เราหลับเนี่ยหวังจะเข้าใกล้เราเนี่ยจะรู้สึกตัวก่อนทุกครั้งไปนะครับ ถ้าหากใช้คาถานี้ปลุกเสกหมอนก่อนเข้านอนนะ ประมาณว่าถ้าใครคิดจะทำร้ายเราตอนที่เราหลับ เราจะรู้ตัวก่อนทุกครั้งนะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อด้านคาถาอาคมนะครับ หรือให้เสกน้ำล้างหน้าเสกน้ำล้างหน้าก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเนี่ยจะเป็นสิ่งสิริมงคลนะ จะถือว่าเป็นเรื่องดีแก่ตัวว่างั้นเถอะจะไปไหนมาไหนก็พบแต่ความโชคดี ท่านว่าท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจท่องเป็นประจำจนจำได้จะมีคุณอนันต์ ท่านว่าแบบนั้นตำราระบุเอาไว้อย่างนั้นนะครับ คาถาแคล้วคลาด มนต์บทนี้นี่ป้องกันตัวดีนักแหละท่านผู้รู้เคยบอกเอาไว้และตำราก็กล่าวไว้อย่างเดียวกันนะครับ ผู้รู้ท่านว่าปกปัดสารพัดอาวุธถ้ามีเรื่องให้ ถ้าสมมุติว่าเรามีเรื่องมีราวที่ต้องใช้แรงใช้กำลังหรือ มีศัตรูคู่อาฆาตต้องฝ่าฟันออกไป ให้เสกผ้าโพกหัวนะเสกคาถานี้ เราผ้าโพกหัวหรือเสกแป้งทาตัว จะไม่มีเลือดตกฟกช้ำให้เจ็บตัวท่านว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าคู่อาฆาตจะยิงพลาดฟันไม่โดนท่านว่าอย่างนั้นหลังจากท่องคาถาแคล้วคลาดนี่นะ มีการเสกผ้าแล้วก็เอาโพกหัวนะหรือจะเสกแป้งทาตัวก็ถือเป็น สิ่งดีๆทำให้เราแคล้วคลาดจากพยานอันตรายหรือศัตรูคู่อาฆาตที่หมายมั่นจะทำร้ายเรา เขาก็จะทำพลาดว่างั้นนะ ท่านว่าเอาไว้แบบนั้นและก็คาถามีอยู่ว่า อะระหังสุขโตภควา เตชะสุเนมะโพจนาวิเว นะโมพุทธายะมะอะอุ อุอะมะ อุทธังอัตโทโทอุทธังอัต อย่างไรก็ดีของขลัง ของดีมีอาถรรพ์จะมีอานุภาพได้ก็ต้องอาศัยศรัทธาและการเคารพครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ครูผู้รู้เคยกล่าวไว้ว่าหากละเลยข้อห้ามคำเตือนไม่เพียรในศีลไม่เว้นการเบียดเบียนผู้อื่นเมื่อถึงคราวซวย เมื่อเราดวงตก ถ้าไม่โดนเขาเล่นงานก็โดนของดีที่มีอยู่ในตัวนั้นสนองกลับ และการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอาถรรพ์ไม่ใช่ว่า นึกจะถือก็ยกมานึกจะอำลาก็แค่วางเอาไว้ สิ่งนั้นไม่ใช่วิธีทางที่ควรทำ คำกล่าวแบบนี้ก็คือว่า ถ้าเราจะถือ คำกล่าวแบบนี้ ก็มีความหมายว่าถ้าเราจะถือสิ่งใดที่เป็น ของขลังของดีนะให้เลือกถืออย่างหนึ่งอย่างใดนะอย่าไปเลือกถือมาเยอะนะครับเพราะมันจะบางทีเรารักษาไม่ได้รักษาไม่ไหว เพราะบางสิ่งบางอย่างการถือครองมีข้อห้ามคำเตือนสารพัดนะ แล้วก็ใช้ว่าบางคน เอามาไว้กับตัวแล้วจะรักษาได้ทุกคนอันนี้ก็ ต้องระวังนะครับการที่เราจะไป ถือ เรื่องราวอาถรรพ์เนี่ย มันมีทั้งสอง วิชาอาถรรพ์หรือคาถาอาคม และก็เครื่องรางของขลังนะครับ ส่วนใหญ่มุ่งเน้นสร้างขึ้นมาเพื่อ ความดีงามและก็ช่วย บำบัดทุกข์ให้ผู้ศรัทธาได้มีโอกาสนะครับได้มีความหวัง ได้มีที่พึ่งทางใจ แต่ครูบาอาจารย์ก็เคยบอกเอาไว้ว่าการที่มีแล้วถ้าหากนิ่งเฉยหรือไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกันท่านบอกเอาไว้อย่างนั้นนะครับ ก่อนจะไปหาของดีของขลัง มาพกมาพามาถือเอาไว้ควรสอบถามเขาก่อนว่าควรมีข้อห้ามคำเตือนอะไรบ้างนะเพราะว่า เรื่องที่ควรทำกับเรื่องที่ไม่ควรทำมันก็อยู่คู่กัน สอง ของแบบนี้มันมีทั้งสองด้านเราก็ควรศึกษาให้เข้าใจไม่ใช่จะฟังแค่ด้านเดียวหรือรอฟังเอาแต่ จุดสำคัญนะครับอย่างอื่น ไม่ฟังหรือไม่สนใจมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับอันนี้ ที่เล่ามาไม่ใช่แค่ว่าจะหวังไปทำร้ายใครที่เล่ามาไม่ได้ว่าอวดดีหรือว่า เป็นอย่างไรแต่บางครั้งเรื่องราวบางเรื่องถ้าไม่พูดถึงเลยมันก็จะหายไปกับกาลเวลา ของบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่พูดถึงเลยมันก็จะ เลือนหายไปลูกหลานก็จะไม่รู้จักนะก็คงได้ดูแค่ตำรานะครับ อันนี้เอามาเล่ามาบอกไม่ได้ว่าให้งมงายแต่เราควรเชื่ออย่างมีสติมีความคิดมีวิจารณญาณ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบคุณและสวัสดีครับ